วิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูหลุมอินทรีย์ที่ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยความต้องการแรกเริ่มที่จะรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อประกอบอาชีพการเลี้ยงสุกร และนำมูลมาใช้ผลิตปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการทำเกษตรกรรมในตำบล เพื่อตอบโจทย์ความต้องการแรกเริ่ม และเอาชนะปัญหาต่างๆ รวมถึงการแสดงความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและสังคม ในการที่จะผลิตเนื้อสุกรที่ปลอดภัย การเลี้ยงหมูหลุมอินทรีย์เป็นกระบวนการเลี้ยงหมูที่เน้นหลักกสิกรรมธรรมชาติครับ ที่เน้นให้เกษตรกรนั้นพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ทั้งในเรื่องของอาหาร และไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะ วัคซีน และสารเร่งใดๆทั้งสิ้นครับ ตรงนี้ทำให้จะได้เนื้อหมูที่มีคุณภาพและปลอดจากสารเคมี อย่างที่เห็นนะครับ การออกแบบคอกให้มีพื้นที่นั้นให้ได้ให้ลูกหมูนั้นได้เดินได้วิ่งได้พักผ่อนนะครับ ตรงนี้ทำให้ลูกหมูไม่เครียด ส่งผลให้เราได้เนื้อหมูที่มีคุณภาพ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนหมูหลุมอินทรีย์ที่ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุพจน์สิงโตศรีประกอบอาชีพการเลี้ยงหมูหลุมครับ ผมเลี้ยงหมูหลุมสิบปีแล้วครับประมาณสิบปีครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเป็นสัตวบาลนะฮะดูแลฟาร์มนะฮะเกี่ยวกับฟาร์มหมูนะครับแล้วก็ พอมาเจอหมูหลุมเนี่ยผมก็สนใจว่ามันช่วยเราได้นะครับ เราเริ่มเรียนรู้เรื่องหมูหลุมเนี่ยนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านอาจารย์โชคชัยสารกิจนะครับ ผมไปเรียนที่ที่เชียงรายนะเราก็ประทับใจที่อาจารย์นะครับ ไปนอนที่นู่นนะครับ ท่ามกลางฟาร์มหมูหลุมนะครับไม่มีกลิ่นเลยนะฮะผมก็เลยกลับมาทำที่นี่นะครับครั้งแรกเนี่ยผมได้ทดลองเลี้ยงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับซึ่งซึ่งเป็นลูกสุกรขุนนะครับจากฟาร์มเราเองนะฮะปรากฏว่าไม่มีตายเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับเราก็เลย คิดว่ามันน่าจะต่อยอดต่อไปได้นะครับจริงๆแล้วครับอาชีพทุกอาชีพนะฮะมันต้องมีการศึกษาและมีองค์ความรู้นะครับ หมูหลุมเนี่ยนะครับเป็นทางเลือกนะฮะแล้วก็ทางรอดของเกษตรกรเลยนะครับนะฮะแล้วก็สามารถที่ผลิตอาหารที่ปลอดภัยต่อคนกินเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่สุพจน์
ครับสวัสดีครับ
พี่สุพจน์เลี้ยงหมูหลุมอินทรีย์แบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
ครับผมเลี้ยงมาประมาณสิบปีแล้วครับนะฮะครับ
อืม
ครับ
นับถึงวันนี้สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วฮะเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะฮะก็สิบสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ครับนะ
ทำไมถึงเลี้ยงเป็นหมูหลุมแบบนี้พี่
เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานในระบบฟาร์มนะครับก็เช้าขึ้นมาเราก็เป็นสัตวบาลนะครับถือสีสเปรย์กระป๋องนึงนะครับหมูไอก็ฉีดสีที่คอ
อ่า
หมูท้องเสียก็ฉีดสีที่ก้นนะครับดังนั้นก็จ่ายยาฉีดหมูทุกวันเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องทำวัคซีนทุกวันนะครับเราก็คิดว่าเอ๊ะ ผู้บริโภคทุกวันนี้คงต้องบริโภคสารเคมีหรือว่ายาที่ปนเปื้อนไปในเนื้อหมูแน่นอนนะครับ จนเรามาเจอในการเลี้ยงหมูหลุมนะครับที่เชียงรายนะครับของอาจารย์โชคชัยสารกิจนะครับ
อืม ครับ
ผมก็พาเกษตรกรกลุ่มตำบลของเราเนี่ยประมาณสิบครัวเรือนนะครับไปเรียนรู้เลยนะฮะ ปรากฏว่าไปถึงที่นั่นเนี่ยไปถึงตอนกลางคืนนะครับนะฮะ เขาก็ให้พักก่อนไปนอนก่อนนะครับพอตื่นเช้าขึ้นมามีแต่ฟาร์มหมูหลุมทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะมันไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
อืม ครับ
มันเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยแหละคือทางรอดของผม นะครับแล้วก็ทางรอดของเกษตรกรด้วย
ครับ
นะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็เลยมาทดลองนะฮะทดลองทำที่ราชบุรีคือที่ตรงเนี้ยตรงตรงที่ที่เราถ่ายทำเนี่ยนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับปรากฏว่าหมูผมเนี่ยไม่ตายเลย
ครับ อ่า
อ่าไม่ตายแล้วก็พอขายไปแล้วเนี่ยคุณภาพหมูเนี่ยนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยนะฮะถามหานะฮะถามหาว่าหมูหลุมเนี่ยนะครับมีอีกไหมประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยขยายฟาร์มนะฮะขยายฟาร์มและขยายกลุ่มเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงในจังหวัดราชบุรีแล้วก็เปิดศูนย์เรียนรู้อบรมนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ผู้บริโภคมันรู้จักคำว่าหมูหลุมเนี่ยนะครับเขาคงไม่ซื้อเราแน่ๆ
ครับ
ผมก็เลยกระจายว่าให้ความรู้นะเกี่ยวกับหมูหมูหลุมกับวิธีการเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะให้เป็นที่รู้จักต่อไปนะครับนะครับ
ครับ อะไรทำให้พี่สุพจน์กลับมาเลี้ยงหมูแบบนี้ครับคืออย่างที่เล่ามาก็คือเห็นกระบวนการว่าหมูในฟาร์มปกตินั้นเขาเลี้ยงยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
เลี้ยงหมูหลุมแบบนี้เนี่ยมันต่างจากแบบฟาร์มปิดไหมครับ
ครับมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ หมูหลุมเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมการเลี้ยงแบบใหม่นะครับนะฮะที่ไม่มีน้ำเสียเลย
ครับ
นะครับที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็ที่ไม่มีแมลงวันนะครับแล้วจริงๆเนี่ยเราได้ประโยชน์จาก ปุ๋ยจากมูลหมูหลุมเนี่ยอย่างมหาศาลนะครับซึ่งซึ่งเราก็เลยทดลองว่าหมูหนึ่งตัวเนี่ยมันใช้วัสดุรองพื้นหรือแกลบเนี่ยนะฮะประมาณแค่ร้อยโลเองนะครับ
อืม
ในสี่เดือนเนี่ยเขาจะผลิตปุ๋ยให้เราห้าร้อยโล
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะฮะให้เกษตรกรนะครับมาเลี้ยง วิธีนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่ยากจนแน่ๆนะครับ
อาก็คือมีรายได้แน่นอน
ครับ มีรายได้แน่นอนไม่ขาดทุนนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอเดินชมภายในได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับเชิญนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนของคอกอะไรครับตรงนี้
ครับอันนี้เป็นเล้าแรกเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะนะครับแล้วก็เราเนี่ยเราก็เลี้ยงเป็นตอนนี้เป็นหมูพันธุ์แท้
อ๋อ อืม
อ่าพันธุ์แท้เป็นตัวนี้เป็นลัสไว้นะฮะเป็นลัสไว้นะครับแล้วก็เป็นพันธุ์แท้เนี่ยสำหรับผลิตลูกสองสายนะครับเพื่อป้อนเข้าสู่เล้าข้างในนะฮะเข้าข้างในนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็เล้าเล้านี้ก็จะมีการจัดการที่ให้เขาอยู่สบายนะฮะอยู่สบายนะครับแล้วก็จะมีลูกนะฮะลูกเลี้ยงลูกเป็นสองสาย
ครับ อ๋อ
สองสายนี้เราก็จะเลี้ยงเลี้ยงขุนเพื่อป้อน เป็นทำพันธุ์ต่อไป
ครับ
นะครับ
ก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป
ใช่ครับ
อันนี้เราเลี้ยงตัวผู้หรือเปล่าครับหรือว่าเลี้ยงตัวเมียตัวผู้ปนกัน
เราเลี้ยงตัวเมียตัวผู้ปนกันนะครับแล้วก็เรามาคัดเลือกแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับนะ
นี่พี่สุพจน์ ผสมช่วยกันผสมไหมครับหรือว่า
ใช่คือระบบนี้นะฮะตัวผู้เนี่ยเราจะตอนทั้งหมด นะครับแล้วก็การการผสมจะใช้ผสมเทียม
อ๋อ ครับ
วิธีการผสมเทียมทั้งหมดในระบบฟาร์มนะครับนะฮะ
อ่า ในนี้ก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวโตนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ป่ะครับเนี่ย
ครับ ตัว อ่าตัวนี้เป็นอ่าแลนเลดเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็นพันธุ์แท้อีกตัวหนึ่งนะครับนะฮะอันนี้ก็อุ้มท้องแล้วนะครับ
อืม ครับ อ๋อ
ก็อายุประมาณสองปีอันนี้นะครับ
ครับ ตัวนี้อายุสองปี
ครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบโล
โอ้
นะครับนะฮะ
น้ำหนักเยอะมากเลยครับ
ครับก็ข้อดีของของการเลี้ยงหมูแบบนี้นะฮะก็คือว่าจะเราใช้วัสดุที่เป็นเป็นแกลบเป็นธรรมชาติเป็นในท้องถิ่นของเรานะครับเอามาใส่แล้วก็วัสดุพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยภายในสี่เดือนนะครับ
ครับ อืม
ในคอกสี่คูณสี่เนี่ยก็จะได้ปุ๋ยอยู่ประมาณ หกพัน โล
หกพันกิโลเท่านี้นะครับหกพันกิโล
ครับ ครับโดยใช้วัสดุที่รองพื้นแค่พันโลเองนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็มูลเขาก็จะผสมคลุกเคล้ากันเข้าไปครับ
ใช่ใช่นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นสองสายเหมือนกันนะครับที่เราเลี้ยงที่จะป้อนไปสู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ
นะครับก็พอโตประมาณอายุประมาณสักหกเดือนเนี่ย
ครับ
เราก็แยกออก ได้แยกออกแล้วก็เข้าเล้าข้างในไปผสมอีกทีหนึ่ง
อ๋อพี่สมบัติพูดมาเนี่ย
นะครับ
หมูเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับ
ครับหมูที่เราเลี้ยงเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์
ครับ
นะครับก็จะมีเมื่อกี้นี่คือ Large White นะฮะก็ Large White ก็หูตั้งแล้วก็ตัวสั้นนะครับ
ครับ
ตัวสีขาวนะครับแล้วก็มี Landrace นะ Landrace ก็คือหูปกแล้วก็ตัวยาวนะครับ Large White Landrace เนี่ยเราใช้ผสมกันผสมกันเขาเรียกว่าสองสายก็คือแบบนี้นะครับสองสายส่วนตัวผู้เนี่ยที่เป็นดูล็อกเขาเรียกว่าดูล็อกเนี่ยจะเป็นตัวสีแดง
อืม ครับ
นะตัวสีแดงซึ่งในเล้าเราไม่มีอยู่ตัวหนึ่ง ดูล็อกเนี่ยก็คือทำหน้าที่ ผสมพันธุ์
ครับ
นะครับหรือว่าเป็นตัวล่อเขาจะมีฮอร์โมนพิเศษกันค่ะเขาเรียกว่าฮอร์โมนตัวผู้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับพอเขาเดินไปเนี่ยนะครับหมูสาวๆก็จะ ร้องกรี๊ดหรือว่าเป็นสัตว์
อ๋อ
ทีนี้เราก็รู้ว่าตัวไหนเป็นสัตว์พร้อมที่จะผสมเทียม
ครับ
ใช้วิธีผสมเทียมทั้งหมดครับ
อืมก็มีตัวผู้เอาไว้
นะฮะ
เอาไว้ล่อนั่นเอง จะเราจะได้ดูว่าตัวไหนพร้อม
อ่าใช่ ตัวไหนพร้อมใช่ครับฮะ
อ่า อันนี้เราก็แยกทางด้านนี้ก็จะอยู่ตัวเดียวครับเป็น
ครับ
แม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์แท้อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแลนเลดนะครับ
ครับ
เป็นแลนเลดนะครับ
ที่เป็นจุดๆดำๆด่างๆนี่คือเป็นเป็นสายพันธุ์เขาใช่ไหม
เป็นสายพันธุ์ของเขานะฮะสายพันธุ์ของเขานะครับ
อืม
อันนี้ก็อุ้มท้องแล้ว
ครับ
อุ้มท้องแล้วก็ ก็จะมีกำหนดคลอดว่าหมูนี่จะท้องประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่วัน
ร้อยสิบสี่วัน
สี่ร้อยสิบสี่วันตัวนี้ก็ท้องอยู่ประมาณหกสิบวันแล้วนะครับหกสิบวันนะฮะก็เหลืออีกประมาณสักเจ็ดสิบวัน
ครับ อ่าก็จะทำคลอดได้
อ่าเจ็ด อ่าก็ก็จะคลอดนะการคลอดก็คือคลอดในนี้เลย
ครับ
คลอดในนี้
ครับแล้วพี่สุพจน์ได้เข้าไปช่วยเขาไหมครับต้องดึงต้องอะไรไหมหรือว่าเขาคลอดเองตามธรรมชาติ
อ่า โดยมากถ้าหมูอยู่แบบนี้ก็จะคลอดเองตามธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาตินอกจากว่าเออถ้าเกิดมันติดเนี่ยอาจจะต้องล้วงดึงมานะครับนะฮะซึ่งหมูพวกนี้โดยมากจะคลอดง่ายนะครับและเขาดูแลลูกเก่งนะครับครับ
ครับ ครับคอกหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่ตัวครับในท้องนี่
ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบตัว
สิบตัวเลย
อ่าสิบตัวทีนี้ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะผลิตลูกหมูได้ประมาณสองท้องกว่า
ครับ
ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบตัว
แม่หนึ่งตัวนี้ให้ลูกได้ยี่สิบ
อ่า อ่าแม่หนึ่งตัวนี้ให้ลูกประมาณยี่สิบนะครับ
อืม
นะฮะก็ เขาจะท้องอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดท้องเราก็คัดออกแล้วนะครับ
อ๋อ
ถือว่าอายุเขาเยอะแล้วนะครับนะฮะในวิธีการก็คือว่าเราต้องหาน้ำเชื้อที่เป็นพ่อหนุ่มๆเนี่ยมาผสมเพื่อลูกจะได้โตเร็ว
ครับ
นะครับนะฮะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นการลงทุนครั้งเดียว
ลงทุนครั้งเดียวนะครับ
อืม
การลงทุนแม่พันธุ์เนี่ยเป็นการลงทุนที่ไม่สูญเปล่า
ครับ
นะครับนอกจากได้ลูกหมูแล้วได้ปุ๋ยนะครับเมื่อเราคัดออกเนี่ยคัดขายไปเนี่ยเรายังได้กลับมาตัวละหมื่นกว่าบาท
อืม
ซึ่งอาจจะไปซื้อหมูสาวได้ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
นะครับแต่คือลงทุนไม่สูญเปล่านะครับ
แล้วแบบนี้เขา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาคิดราคากันยังไงครับเวลาจะซื้อมาเลี้ยงเริ่มแรกนี่
ซื้อเริ่มเริ่มแรกเนี่ยคือตัวละประมาณหมื่นสาม
อืม
อ่าหมื่นสามนะครับแต่ถ้าเป็นสองสายนะครับถ้าเป็นพันธุ์แท้ก็ตัวอยู่ประมาณไม่เกินสองหมื่น
ครับ อ่า
นะครับแต่อายุเขาจะอยู่ได้ประมาณสักสี่ปีนะครับนะฮะซึ่งจะให้ลูกอยู่ก็อยู่ประมาณเป็นร้อยตัวนะครับ
ครับ อืมครับอันนี้ก็คือเรามาคุยกันในคอกดั้งเดิมคอกแรกเลยที่พี่สุพจน์ได้เริ่มไว้นะครับแล้วตอนนี้เห็นว่าได้ขยายการเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ ดั้งเดิม ครับ ครับ เราได้ขยายเป็นออกเป็นอีกสามโรงเรือน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วมีสี่โรงเรือนเป็นโรงเรือนพันธุ์แท้อยู่มุมนู้นอีกมุมหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ในสามโรงเรือนเนี่ยก็จะมีโรงเรือนที่ผลิตลูก
ครับ
นะฮะแล้วก็โรงเรือนสำหรับขุนนะโอเค
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู
อ่าเชิญเลยครับ
โรงเรือนที่เหลือครับ
ครับ